Implementation อะไรเนี่ยเทคนิค
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับก็เป็นการซ้อมนะครับ การจะนำเสนอโปรเจกต์ของพวกเรานะครับ
Okay, students, I'm
ครั้งแรกเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้
Miss again. Okay, we present uh, the topic of the, uh, the implementation,
ใครทำอะไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่ทหารที่ไหนนะครับ
the implementation techniques.
เป็นสมาชิกของ เรานั่นเองนะครับนี่น้อง เบียร์นะครับ
Okay, for the next slide. For the first topic, I will present about character design.
โอเค
Uh, the
อาจจะงงกันนะครับ ว่า
what software I have used
ทำไมถึงต้อง present เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
for the first,
เพราะว่าเป็นกฎ
I use
ของคณะ ไอ ทีนะครับ
I have used uh, three D Max, Adobe Photoshop, and
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น รุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ที่ได้
Adobe Illustrator.
present โปรเจกต์จบนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษ
What's about what's about is
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของการ present เราจะ present ทั้งหมด
what is the what is
สี่ครั้ง อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
Adobe Photoshop?
ยังไงแล้วก็ อืม
About Adobe Photoshop
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
is a software delivery
พรุ่งนี้ก็จะทำให้
deliver state of the art image
เต็มที่ที่สุดนะครับ โอเคครับ ทักทายอีกทีหนึ่งครับ
imaging magic new creative option.
สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ Are you ready tomorrow for tomorrow?
เตรียมพอลืมสคริปต์หมดเลย
Yeah. <laughs>
Okay, okay, because
Skip นะ
I remember two.
And new creative option and buy.